รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่งั้นผมผมเก็บไปก่อน
คือผมอาจจะค้างเกมไว้เพราะว่าผมจะไปอาบน้ำแต่ว่าก่อนผมจะไปอาบน้ำเนี่ยผมจะ อ่า ใช่ครับ ผมจะกินไว้ก่อน
เดี๋ยวผมเอาไปให้
อือฮึ
ให้เสียบ
โอเค โอเคในเมื่อในในเมื่อผมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมคราฟให้ทุกคนเลยดีกว่ามา
ละครเลย
เอิมแล้วก็เอิมเอิมเอิมแล้วก็เอิมแล้วก็ทุกคนมาดูมาดูที่มาดูมาดูที่เอ่อที่คราฟของผมได้เลยนะโหเดี๋ยวก่อนนะกวางโกรธรัวๆเลยว่ะตั้งแต่เราเล่นครบอ่ะ
ใช่แล้ว
ครบอีกเหรอ
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ ตอนที่ผมเล่นเนี่ย กวางก็โกรธทุกวัน
อืมมันก้าวร้าวตั้งแต่วันที่ร้อยเป็นต้นไปอ่ะอ่าติวเตอร์ติวเตอร์ติว
ตั้งแต่ร้อยวัน
ครับ
ติวเตอร์มาเก็บอ่าคอนได้เลยแล้วก็โฟนโฟนโฟนเตรียมมาเก็บเคาะมันเขาดาวว่ะช่างแม่ง
อุ้ย อ่าเอาเอาถุงไป
ติวเตอร์อยู่ไหมเนี่ย
ผมมาละผมอยู่นี่ครับ
โฟนด้วยโฟนโฟนก็ได้นะโฟนก็ได้นะโฟนด้วยก็ได้นะ
อ่าแป๊บนะแป๊บนะ
มาแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปสักครู่หนึ่งนะฮะ
ไอ้ดาบพิฆาตอสูรอ๋อใช่
คอนผมยังไม่ได้
ใช่มันยังคราฟไม่ได้อ่ะงั้นรอก่อนก็ได้งั้นรอก่อนก็ได้
รอไปเรื่อยๆผมขอภาวนานะครับ อย่ามาให้เยอะเลย
เอ้า เดี๋ยวก่อนนะเฮ้ย
เอ้า
มาไม่บอกเลยอ่ะ
อ๋อเกือบแล้ว
มันนานแล้วไอเสือบม
ขอโทษเอาแล้วมันแหลกอะไรวันนี้วะเนี่ยขอหน่อยดิสตองเย่คุณไอโฟนครับผมได้มาแล้วนี่
นะฮะ โอเค ไปช่วยตัดไม้หน่อยครับไอเสือบมเสือบมเสือบม
เอ่ออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นะฮะ
โอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่ง
โอ้ยมาอะไรกันนักหนะโอ้
สาม
ผมอยากให้ทุกคนเก็บให้มันถึงสามร้อยเลยนะฮะ
สี่ ห้า
ขออภัยด้วย
โอเคอันนี้ผมคัดอันอันอันนี้ผมคัดแยกให้นะเอ่อไอโฟนไอโฟนเก็บเฉยๆก่อนนะเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวไอโฟนจะต้องมาคะเพิ่งบอกไปแท้
แต่ถ้า เดี๋ยวถ้าแต่ถ้ามีโปรเกมทุกอย่างจะสบาย
ๆช่างมัน เพิ่งบอกไปแท้ๆโฟนเอ้ยโฟนไม่ฟังเลยอะ
ขอโทษฮะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
บอกเป็นอย่างดอก
พอโทษที่เขาไปเป็นมานิงก็สปกิไปดิ
บอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่าง
เป็นคน
ไม่ใช่บอกเป็นอย่างหมายถึงไม่เป็นไร
อ๋อ เป็นเป็นเกย์
โอ้
เย้
ย
นะ
ไอ
มันใช่ไหม้
ไอ
เอ
ไอ
เออี
้
จีเอ
ไอ้
เบียว
ไอ้ไม่ใช่ ขออภัยฮะ
โอ้ยจงระวัง
ไอ
โอ้ย
เสียบอม
เอ้ยมึงทำอะไรไอ้ติวเตอร์วะ
คุ้มค่าทุกนา
เสื้อ
เอ้ย
ที
แดง ไอเสื้อแดงนี่เดี๋ยวนะ
ดูทีวีที่คุณวางใจ
เสื้อแดงนี่ใช่ชุมนุมไหม
ไอ้เสื้อแดงไอ้เสื้อเหลืองไอ้เสื้อโอ้
อ่ะใครจะมาก็มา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 
โอ้
โอ้โหว่าแล้ว
พวกมึงไม้หมดเลยพวกมึงไม้หมดเลย
มามาทีมาติ้วกับพี่จะมาจะมา
เฮ้ยมีเสื้อแดง นี่ไงโอเคมันตายแล้ว
มานี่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 
แล้วทำไมมันตายแล้วมันยืนวะไม่เข้าใจ ตายแต่ยืน
<laughs> บั๊กหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ระวาบัต
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะไอหมาไอกวางมันยังไม่ไปแสดงว่ามันยังมีไอพวกลัทธิเหลืออยู่อ้าวมันไปแล้ว
อุ้ยรอบนี้เขา
ไม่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 มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
รอบนี้เขาเขาจะ
เกี่ยวดิ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
อุ้ยเราอุ๊ย
มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะบน
เราเหลือ
ฮะ
ตอนนี้เราเหลืออีกชิ้นส่วนหนึ่ง
มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วกว่ากวางจะไปก็อีกนานเลย นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะปกติปกติในเกมมันต้องแบบว่า มันต้องแบบว่ากวางเอ่อถ้าแบบว่าลัทธิลัทลัทธิมันถูกฆ่าแล้วหมดแล้วอะกวางมันก็ต้องไปแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวนะ